ค่ะ สวัสดีค่ะ พิกเล็ตค่ะ ชาราฎา อิมราพรค่ะ เกิดวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ใส่ ขี้คิดมาก แล้วก็เป็นคนไม่ตลก แต่ว่าชอบเรื่องตลก สีชมพูค่ะ ไม่ชอบสีเขียวแก่ ชอบกินทุกอย่างเลย <laughs> ไม่ชอบกินขนุน เล่นเกมค่ะ เกม Planet Zoo ในคอม <laughs> ทะเล กระดิกหู เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม <laughs> จิ้งจกค่ะ ลิปสติกแล้วกัน <laughs> ลิปสติกค่ะ สีแดง เครียด หู ครั้ง เอา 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 เอาส่วนมากหรือส่วนน้อย <laughs> ก็ ปกติก็ มีบ้างบางทีที่ครั้งเดียว <laughs> อยากลองบทโรคจิตโรคจิตหน่อย เซเลน่าโกเมส หูยเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวนะ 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 Black Mirror ค่ะ ใน Netflix Titanic แล้วกัน Hip Hop อาร์ แอนด์ บี ฟังเพลงตัวเองอะค่ะ ช่วงนี้ ชื่อเพลงว่าช่วยเธอได้ When You Cry ของ jnp ค่ะ คำถามยากมากเลยนี่ Friendship หรอ <laughs> เคยไม่ล้างหน้านอนแล้วก็ไปทำงานต่ออีกวันหนึ่ง แบบว่าล้างไม่ล้างเครื่องสำอางไปไปหน้านี้เลยขี้เกียจ มีอะไรที่คนอื่นไม่รู้เป็นความลับ มีอะไรบ้าง อยากรู้